จะเกิดอะไรขึ้นหากการให้กำเนิดเด็กถือเป็นความผิดศีลธรรมอย่างแท้จริง ในหนังสือ Better Never to Have Been นักปรัชญา David Benatar ได้กล่าวว่าชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์โดยธรรมชาติ ดังนั้นการตัดสินใจมีลูกจึงทำให้เกิดอันตรายที่ไม่จำเป็น เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาที่กล้าหาญและน่ากังวลของการต่อต้านการเกิด โดยสำรวจข้อโต้แย้งของBenatarเพื่อตั้งคำถามสุดท้ายว่าการไม่มีอยู่เลยจะดีกว่าหรือไม่ หัวใจสำคัญของข้อโต้แย้งของBenatarคือสิ่งที่เขาเรียกว่าความไม่สมดุลระหว่างความสุขและความทุกข์ เขาเขียนว่าการมีอยู่ของความเจ็บปวดนั้นไม่ดี และการมีอยู่ของความสุขนั้นดี แต่การไม่มีความเจ็บปวดนั้นดี แม้ว่าไม่มีใครได้รับสิ่งดีๆนั้นก็ตาม อย่างไรก็ตาม การไม่มีความสุขนั้นไม่ถือว่าไม่ดี เว้นแต่จะมีใครบางคนที่การไม่มีสิ่งนี้เป็นความขาดแคลน เพื่อแบ่งปันมุมมองของเขาอย่างเรียบง่ายขึ้น Benatarแนะนำว่าการสร้างใครสักคนขึ้นมาจะทำให้พวกเขาต้องเผชิญความเจ็บปวด ซึ่งการทุกข์ทรมานนั้นเป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายอย่างปฏิเสธไม่ได้ แม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขก็ตาม แต่การไม่มีความสุขนั้นจะทำให้สิ่งที่มีชีวิตอยู่ต้องทนทุกข์ อย่างไรก็ตาม การไม่มีความสุขนั้นไม่ใช่เรื่องเลวร้ายโดยเนื้อแท้สำหรับคนที่ไม่มีอยู่ สำหรับBenatarความไม่สมดุลนี้ทำให้ศีลธรรมพลิกผันการไม่มีอยู่ช่วยให้ผู้คนนั้นปลอดภัยจากอันตราย และไม่ได้ทำให้พวกเขาไม่ได้รับผลประโยชน์อันตรายเช่นกัน ความคิดสุดโต่งนี้ท้าทายความเชื่อที่มนุษย์หวงแหนที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือชีวิตนั้นดีโดยเนื้อแท้ แต่Benatarโต้แย้งว่าความสุขในชีวิตนั้นแทบจะไม่เคยมีค่าเกินกว่าความเจ็บปวดเลย และแม้แต่สำรวจชีวิตที่มีความสุขมากกว่าความเจ็บปวด ภาระทางศีลธรรมของพ่อแม่ในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ต้องทนทุกข์ยังคงอยู่ยินยอม และนั่นเป็นเพราะพ่อแม่ไม่สามารถยินยอมให้คนที่ยังไม่เกิดมามีชีวิตได้ Benatarเสริมความแข็งแรงให้กับตำแหน่งของเขาด้วยการเน้นย้ำถึงความทุกข์ที่แพร่หลายในชีวิตมนุษย์ ตั้งแต่ความเจ็บปวดทางกายจากความเจ็บปวดและความชราไปจนถึงความทุกข์ทรมาน เช่นความอกหักและความวิตกกังวลความทุกข์ทรมานเป็นประสบการณ์สากลที่คงอยู่ เขาเขียนว่ามนุษย์ทุกคนที่เกิดมาจะต้องทนทุกข์ในระดับหนึ่ง หลายคนจะต้องทนทุกข์มากBenatarยังวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เขาเรียกว่าอคตินิยมการเกิดของมนุษยชาติ นั่นคือแนวโน้มของเราที่จะมองข้ามหรือลดความสำคัญของความทุกข์ทรมานและยกระดับความสุขในชีวิต เขาโต้แย้งว่าเรามักจะประเมินระดับความทุกข์ของมนุษย์ และสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ที่เกิดจากการตัดสินใจที่จะสืบพันธุ์ต่ำเกินไป ตัวอย่างเช่น การให้กำเนิดเด็กถือเป็นการทำร้ายผู้อื่นโดยอ้อมรวมถึงต่อสัตว์ที่ถูกใช้ประโยชน์เพื่อประทังชีวิตมนุษย์ แต่Benatarไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขาขยายความถึงสภาพของมนุษย์ในวงกว้างกว่านั้นเกี่ยวกับความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และความกลัวที่เกี่ยวข้อง ชีวิตเป็นความสมดุลที่ไม่แน่นอน ซึ่งแม้แต่ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างโชคดีก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ เพื่ออ้างอิงคำพูดของBenatar Benatarเขียนว่าคุณภาพชีวิตของมนุษย์นั้นแย่กว่าที่คนส่วนใหญ่รับรู้มาก เผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก หลายคนโต้แย้งว่ามุมมองของเขามองโลกในแง่ร้ายเกินไป และละเลยความสุขและความหมายที่ลึกซึ้งที่ชีวิตมอบให้ คนอื่นๆกล่าวว่าเขาเพิกเฉยต่อความยืดหยุ่นและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ในการค้นหาความสุข แม้จะอยู่ท่ามกลางความทุกข์ดำบางคนยังโต้แย้งว่าความหมายของชีวิตอยู่เหนือความสุขและความเจ็บปวด ซึ่งยังรากลึกอยู่ในประสบการณ์ ความสัมพันธ์ หรือการแสวงหาจุดมุ่งหมายBenatarโต้แย้งข้อโต้แย้งเหล่านี้โดยระบุว่าความหมายนั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคล และไม่สามารถลบล้างความเสียหายที่ท่วมท้นและเป็นวัตถุซึ่งโดยธรรมชาติอยู่ได้ ในของปรัชญาของBenatarนั้นลึกซึ้งและส่วนตัวอย่างยิ่ง หากชีวิตส่งผลให้เกิดอันตรายมากกว่าประโยชน์ในเชิงปริมาณการสืบพันธุ์ก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจในเชิงศีลธรรมBenatarถึงกับโต้แย้งว่าการมีลูกเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดอันตราย โดยเขียนว่าการสืบพันธุ์ไม่ใช่การสร้างคนให้ได้รับประโยชน์จากชีวิต แต่เป็นการทรมานการดำรงอยู่ของใครสักคนที่ต้องทนทุกข์สำหรับBenatarทางเลือกทางจริยธรรมคือการหลีกเลี่ยงการมีลูก ซึ่งจะทำให้ชีวิตที่อาจเป็นไปได้เหล่านั้นไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาไม่ได้มองว่าตำแหน่งของเขาเป็นลัทธินิยม แต่เป็นการเห็นอกเห็นใจ โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันอันตรายมากกว่าการดำรงอยู่ต่อไป มุมมองของBenatarเกี่ยวกับชีวิตท้าทายให้คุณพิจารณาความจริงที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับการดำรงอยู่ไหมหรือไม่ ความเป็นไปได้ของความสุขมีน้ำหนักมากกว่าความแน่นอนของความทุกข์หรือไม่ ปรัชญาของเขามีผลกระทบต่อวิธีการที่คุณเข้าหาความเป็นพ่อแม่ จริยธรรม และอันตรายของมนุษยชาติหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับข้อสรุปของเขา หรือพบว่ามันน่ารังเกียจ ข้อโต้แย้งของเขาต้องการการไตร่ตรอง แต่บอกความคิดของคุณให้ฉันทราบได้ในความคิดเห็น กดไลค์สำหรับรับข้อมูล แล้วพบกันใหม่เมื่อเราสำรวจโลกแห่งปรัชญาต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ